กาแฟอร่อยมาก นี่คือ รอคุณตามนิดนึงนะคะ วันนี้มาสายอ้าวมาเปิดรายการแล้ว สวัสดีครับอยู่กับปอนนะครับ และนี่คือ How to Spend with Us นะกับผมปอนธนฤทธิ์แสงสินครับ
ตามจำนงอาสาครับ
ทำไมคุณดูไม่ตื่นเอากาแฟก่อนเปล่า
สงสัยไม่ได้กาแฟเข้าไป
นั่นน่ะดิสั่งก่อนนิดนึงเอาอะไรดี
ไม่พร้อมเลยเนี่ย เอายกล้อฮะ
โทษนะคะเสีย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคุณตาม
เราอยู่ที่ Mercedes-Benz ธนบุรีพาณิชย์นะครับ สาขางามวงวานฮะ
สาขาที่ชอบมากๆเพราะดูโอ่อ่ามาก วันนี้ยังไงทำไมต้องนัดแต่งตัวทีมสีขาวสีครีมมาด้วย
วันนี้นะคุณคือ
อย่าบอกนะ คุณจะพอโพสต์ดิฉันในการขอแต่งงาน
เล่าถึงบริษัทก่อนว่าผมต้องการรถที่สะท้อน
อันนี้เล่าหรืออวดนะย้ำทุกครั้งเลย
ถึงภาพลักษณ์ของความรักโลก ผมใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่คุณ
อ่า
ในการขายของให้ตลาดพวกพลังงานเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการกำจัดพลังงานกำจัด
อ่า
pollution ออกจากประเทศไทยนั่นเป็นสิ่งที่ผมขาย
อ่า
มันเป็นนวัตกรรมสมัยใหม่
แล้วยังไงฮะการที่คุณมาดูที่ศูนย์นี้ดูรุ่นไหนไว้ก่อนหรือเปล่าฮะ
ตั้งใจมาดูรุ่นนี้เลย E-Class ตัว Hybrid
ตัวนี้นะครับคือ Mercedes-Benz E300e AMG Dynamic
สิ่งที่ผมเลือกคันนี้เพราะว่าผมตั้งใจที่จะไปทำงาน ไปที่บ้านไปที่ทำงานไปที่บ้านไม่เสียค่าน้ำมันสักบาท
พลังงานไฟฟ้า
พลังงานไฟฟ้าคุณคือผมสามารถชาร์จรถตอนที่ผมแบบกลับถึงบ้านได้โดยใช้เวลาเขาบอกว่าถ้าเป็น wall type เนี่ยนะที่เป็นเครื่องที่ติดตั้งที่บ้านเนี่ยชาร์จได้ภายในเวลา4ชั่วโมงเท่านั้นแต่ถ้าคุณเข้ากับปลั๊กบ้านเนี้ยอันเนี้ยประมาณ7ชั่วโมง
อ๋อ ไฮบริดของ Mercedes-Benz เนี่ยก็เป็นระบบของตัวเครื่องด้วย มันก็จะมีการแบบดึงพลังงานไปเป็นไฮบริดแล้วกลับมาเป็นไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนั่นมันก็มีการชาร์จหมุนเวียนเกิดขึ้นระหว่างขับขี่ด้วยนั่นเอง
รถเบนซ์เนี่ย สามารถร้องเพลงได้
ยังไงวะ
เบนซ์พรชิตาโดเรมีโดเรมีซอนลา
เฮ้ยเขาทำให้พี่ตื่นนอนนะ
ให้ดูนะนี่คือการใช้พลังงานคุณตอนนี้พร้อมใช้พลังงาน 97%
เขาก็จะ แสดงจอหน้าผลทุกอย่างไว้วันนี้หมดเลย เป็นจอ
ใช่
wide screen แบบ touch screen ทั้งหมด
ใช่แล้วเนี่ย40กิโล50กิโลที่เขาเคลมไว้ผมก็สามารถวัดได้ด้วยตัวนี้เลยคุณ
นอกจากเรื่องเทคโนโลยี
ครับผม
คันนี้กี่แรงม้านะครับ
มัน
คันนี้กี่แรงม้านะครับกี่ม้านะฮะ
มาได้เตรียมข้อมูลมา
คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบ221แรงม้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก120แรงม้าบางทีเผลอๆปีหนึ่งคุณไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเลยอย่างที่คุณบอก
ใช่ไหมนี่แหละสิ่งที่ผม concern และนั่นก็คือสิ่งที่ผมขายให้ลูกค้าผมอยู่ครับ
อันนี้ tie-in นะ tie-in ล้วนๆเลย
<laughs> เว็บไซต์ขึ้นมา
อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้ตัว E-Class เนี่ยฮะก็คือ facelift ใหม่หมดแล้ว
และอันนี้ครับ
อันนี้ก็ด้วยเหมือนกัน
ไม่น่าคุณเนี่ย
อันนี้ลิฟต์มาอันนี้
ลิฟต์มากี่รอบแล้ว
baby lift นี่ฉันโกรธอยู่นะ
อ๋อเหรอเสียใจ ดีใจ ร้องไห้ นี่คือ facelift
แค่ทำไมจะขยับไม่ได้เลย ก็มีการ facelift ทั้งหมดก็คือมีการปรับโฉมใหม่ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่แบบ wide screen มากขึ้นหน้าจอใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถ touch screen ได้รวมถึง ambient light ทั้งหมดสอนรับน้องผู้ชายเขาหน่อยค่ะก็นะจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ยังไงเนี่ยดูเล่าให้ฟังหน่อยเลย
ไม่ได้เลยเนี่ยเห็นผู้ชายเนี่ยเราเนี่ย
โอเคโอเคมายังไงนะครับ
ตัวเด่นๆนะครับจะมีตัวพวงมาลัยครับ แล้วก็หน้าจอเปลี่ยนระบบเป็น MBUX ครับ
หูตามคันนี้เนี่ยคุณแบบขับไปนอกลู่นอกทางไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาจะมีการจดจำถูกไหมฮะ
ครับผมวิ่งงานทั้งนั้นแหละคุณคันนี้ผมวิ่งงานอย่างเดียว
มนัสนันรู้เลยนะ ขอบคุณมากๆครับ ครับผมไปไหนต่อจ๊ะ
เบาลูกเบาลูกเบาคุณแล้วคันนี้ก็มีระบบม่านไฟฟ้าข้างหลังด้วย
ไหน
คุณดู
แต่คันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีการถอยจอดให้เราได้ด้วย
เดี๋ยวผมอยากจะพาคุณไปดูอีกอย่างหนึ่งของคันนี้วิธีการเติมไฟฟ้า
ได้
เพราะผมรู้ว่าคุณก็ใช้รุ่นนี้อยู่แต่คุณเติมไฟฟ้าไม่เป็น
ใช่ รุ่นเก่ากว่านี้คุณซื้อให้หน่อยดิ
ก็คราวที่แล้วก็ซื้อไปให้แล้วไง ตอนที่แล้วอะ
อันนั้นไม่ได้จะบอนี่
นี่ครับคุณคือคุณต้องกดปุ่มนี้ จุ๊บ แล้วก็
เท่านั้นเลย
นี่คุณ อันนี้คือสิ่งที่ทาง Mercedes-Benz เตรียมมาให้นะครับคุณมันอยู่ตรงนี้
เขาก็จะมีสายมาให้สำหรับชาร์จได้เลย
มีสายซึ่งอันนี้สำหรับชาร์จที่บ้านได้ตรงนี้จะเป็นหัวนะครับก็เสียบปั๊บแล้วต่อกับบ้านได้เลยเอาออกไงวะ
โทษนะครับคุณตามทำรถพังแล้วค่ะ
แค่ดึงไป
ต้องปลดล็อกก่อนนี่คุณวิธีการของเขามันง่ายมากก็คือปลดล็อก ปุ๊บเห็นไหม
เอ้ย เอา เวลาคุณไปต่างจังหวัดอ่ะคุณก็สามารถเติมน้ำมันได้
ว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วเป็นกูชอยนะสำหรับตัว E-Class ตัวนี้
ด้วยไฟเนี่ยคุณนะตัวท็อปเนี่ย Multi Beam LED
แต่ที่อยากรู้บอกเป็นไฮไลท์ระบบเบรก4 pot
คือการที่เรามี4 pot เนี่ยคุณเราสามารถกินข้าวได้พร้อมๆกัน
ทำ
หลายๆหม้อสุกี้ไงถามเซลล์นะอันนี้ถามเซลล์
อ๋อเหรอเดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วกัน
<laughs> คุณเห็นนี่ยังนี่กล้องเซลฟี่ด้วยนะ
เดี๋ยวคุณเซลเดี๋ยวฉันกดให้เข้ามาอีกเข้ามาอีกดิเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกเฮ้ยหน้าใหญ่มาก
<laughs> ไอคนเลว
อย่างตัวนี้เขาเป็น E300e AMG Dynamic ความ AMG เนี่ยเขาก็จะมีความสปอร์ตเข้ามาเมื่อกี้เป็นไงคะลองนั่ง
สปอร์ตมากไม่ขับนี่ยังรู้สึกนี่ผมอยู่ใน F1 หรือเปล่า
แต่ว่าดูขับเร็วนะผมตั้งเลยนะ
ลมตี
ใครที่อยากมองหารถสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะฮะดีลพิเศษดีๆดีๆแบบนี้นะฮะ
ใช้ขับขี่ ครับ
Mercedes Limitless Offer นะฮะเป็นดีลเหมือนกับดีลที่ Motor Expo เลยสิทธิพิเศษแบบนี้นะครับมีตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่คุณที่ดูคลิปนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ครับอย่างที่เราพามากับ Mercedes-Benz ที่นี่ก็เหมือนกันที่ไหนนะฮะที่นี่
Mercedes-Benz ธนบุรีพาณิชย์สาขางามวงวานครับผม
ครับ ก็ไงฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับกับเราปอนธนฤทธิ์แสงสินครับ
ตามจำนวนสายครับ
ครับผมกับรายการนะครับ How to Spend with Us ครับ
เอาไม่ทำด้วย อะไรวะ